จากหลายจังหวัดในแถบลุ่มแม่น้ำเจ้าพยาทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกำลังประสบกับภาวะวิกฤตของน้ำท่วมอย่างหนักทำให้ระบบขนส่งถูกตัดขาดแรงผลิตอาหารได้รับความเสียหายจนต้องหยุดการผลิตส่งผลให้สินค้าอุปโภคบริโภคขาดแคลนมีราคาเพิ่มขึ้นสร้างความเดือดร้อนในการดำรงชีวิตของประชาชน กระทรวงเกษตรและสหก์จึงมอบหมายให้กรมส่งเสริมสาก์สนับสนุนให้สาก์ทำหน้าที่บริการจัดนำสินค้าสาก์ออกจากแหล่งผลิตส่งให้ถึงมือผู้บริโภคโดยจัดทำโครงการสาก์เอื้ออาทรผู้ประสบภัยขึ้นณนะสำนักพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีการสาก์ถนนพิชัยเขตดุสิตว่าวันนี้สากร์เราเนี่ยเราช่วยกันแก้ปัญหาให้กับสังคม สังคมบอกว่าสินค้าบางอย่างที่เกี่ยวข้องการอุปโภผู้บริโภคในขาดแคนแลนเะว่าวันนี้ขาดเดยกกันสากลก็เป็นผู้ผลิตสินค้าเหล่านี้อยู่แล้วก็เป็นผู้ที่ผลิตสินค้าส่งเข้ามาขายทั้งในเมืองแล้วก็ในสากลเองเพราะ,ะนั้นการที่อาจจะเกิดความขาดแคลนเนื่องจากหาซื้อไม่ได้นะครับสากลก็รวมกันเพื่อที่เป็นจุดก,กระจายสินค้าเพราะ,ะนั้นสินค้าที่เรามาร่วมวันนี้เนี่ยเป็นสินค้าหลักๆที่เกี่ยวข้องกับการระดับของทางบริโภคขอ,ของทางประชาชน โครงการสาก์เอื้ออาทรผู้ประสบภัยได้เปิดจุดจำหน่ายสินค้าที่จำเป็นจำนวน20จุดในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเป็นเวลา10วันซึ่งแต่ละจุดจะจำหน่ายสินค้าประเภทไข่ไก่น้ำดื่มชนิดถ้วยและขวดข้าวสารมีประชาชนให้ความสนใจและมาจับจ่ายซื้อหาสินค้าเป็นจำนวนมากสำนักง,งานสกณ์จังหวัดเพชรบุรีก็ได้มีส่วนร่วมงานในวันนี้ โดยกระบวนการสากลทั้ง77สากบรวมเสียละครในอ่อนเพชรบุรี60ุ่มเกษตรกรนเรนี่ยร่วมกันที่จะจัดตารางเพื่อนําของเนี่ยไปทําสดแล้วก็มีสิ่งของอย่างอื่นที่จะแจกผู้สุขภัยนะวันนี้เราก็มีโอกาสนี้ได้เดินทางมาที่นี่นะครับโดยการร่วมมือของหมดถึงงานวันที่15นะได้นํา รถของทหารลุยน้ำมาเพื่อที่จะมาทําอาหารสดแจกเดยจะเป็นข้าวไข่เจียวหมูอดน,นะ,อะจำนวน1น0 0สรกล่องแล้วก็มีถ้วยของคง,งแบบนี้เราแพ็ค3ลูกแพ็ค4ลูกมาเหมาะสำหรับการบริโภคค,ะะคนสองคนในตัวเรือนก็ประมาณ1,200แพ็กนะเพื่อน,นำมาแจกในสู่ลไปในงานันนี้ การที่กรมส่งเสริมสากรได้จัดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมาสามารถเป็นเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในเขตกรุงเทพมหานครได้เป็นจํานวนมากอีกทั้งยังทําให้ประชาชนได้ซื้อสินค้าในราคายุติธรรมช่วยลดค่าครองชีพให้กับผู้ประสบภัยได้อีกทางหนึ่งด้วย